อืมแค่นี้กินอะไรดีอะ
ก็บอกแล้วว่าให้ไปกินที่โรงอาหารออฟฟิศ
มีแต่เมนูเดิมๆ แกไม่เบื่อมั้งหรอ
พลอยนั่นรถแฟนแกนี่
เอ้า มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
แหมทำเป็นไม่รู้ขับมาแถวเนี้ยก็ต้องมาชวนแกไปกินข้าวปะ
แบบนี้ต้องถ่ายเก็บไว้ซะหน่อย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ ฉันไม่ถามดีกว่า
ใจเย็นก่อนพลอย ถ้ามันไม่ใช่แบบที่แกคิดขึ้นมา แกจะดูแย่มากเลยนะ
ใช่ งั้นก็ต้องสืบจากคนของเราเนี่ยแหละ
รถออกไปแล้ว งั้นเดี๋ยวฉันไปเอารถก่อน
พี่คะพี่คะ เรื่องแบบเนี้ยมันพลาดไม่ได้สักวินาทีเดียวไปพลอยขึ้นรถไป อ้าว
ปีใหม่แกรออยู่นี่แหละ แกใส่กระโปรงน่าจะไม่สะดวก ไปพี่ตามรถคันนั้นเลย
พี่คะ ขับเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ
นะครับเจ๊ครับ เฮ้ย
เอ้ารถไอ้หายไปไหนแล้ววะ
วันนี้ไอไปทำอะไรแถวออฟฟิศพลอยเหรอ
อ๋อ พอไอรู้ว่าลูกค้าอยู่แถวออฟฟิศพลอยไอก็เลยอาสาไปส่งอ่ะ จะได้ไปหาพลอยด้วยไง
แต่เราก็ไม่ได้เจอกันนี่
แต่ตอนแรกไอ้กะจะไปเซอร์ไพรส์พลอยไง แต่หัวหน้าโทรให้ไปแก้งานด่วนเออเซ็นนะเล่นเอาเมื่อยไปหมดเลยอะ
งั้นเดี๋ยวพลอยนวดให้
ค่านวดวันเนี้ยไอสั่งซูชิเลี้ยงพลอยแล้วกัน
กำลังอยากกินอยู่พอดีเลย รู้ใจตลอดเลยนะ เออไอซ์แล้วลูกค้าคนนั้นเขาทำงานอยู่แถวออฟฟิศพลอยเหรอ หรือว่าบ้านเขาอยู่แถวนั้น
เออ ออฟฟิศเขาอยู่แถวนั้นน่ะ
บริษัทชื่ออะไรอ่ะเผื่อพลอยรู้จัก
อ๋อ ไอจำผิดอะพลอยไอไปส่งเขาทำธุระเฉยๆบริษัทเขาอยู่นู่นอยู่ตั้งไกลเลย หายเมื่อยพอดีเลยอะเป็นเพราะพลอยเลยนะ งั้นไอขอไปอาบน้ำก่อนนะ
ไอซ์
หึ
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ
หาอะไรอยู่เหรอพลอย
อ๋อเปล่าไม่มีอะไร
คิดว่าไอจะแอบคุยกับสาวเหรอ
เรามีไหมล่ะ
เวลาพลอยเห็นก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เห็นบ่อยๆนะไอชอบ
ว่า ฉันกำลังตามไอซ์อยู่
ฮะ ฉันก็นึกว่าแกถึงบ้านนานแล้วนะเนี่ย แล้วสรุปไอ้มีผู้หญิงอื่นจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ ยังจับไม่ได้ ก็เลยต้องตามให้เจอเนี่ย
เออเออ แกเองก็ขับรถดีๆแล้วกัน มีอะไรก็โทรมานะ ฉันไปอาบน้ำก่อน
โอเค เอ้า ทำไมเลี้ยวเข้าบ้านอ่ะ ต้องไปคุยงานต่อกับลูกค้าไม่ใช่หรอ
ไอกำลังกลับบ้านนะ ลูกค้าขอเลื่อนนัดอะอยากกินอะไรไหม เดี๋ยวไอแวะซื้อไปให้
งั้นเจอกันที่บ้านนะ พวกแก ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าคิดไปเอง หรือว่ายังจับไม่ได้กันแน่
แล้วไอ้มันมีท่าทีอะไรแปลกๆบ้างไหมอะ
ไม่อ่ะ ก็ยังทำตัวน่ารักเหมือนเดิมปกติ
เห็นไหมล่ะ แกอะคิดมาก
แต่วันนั้นที่มาส่งลูกค้าฉันจับพิรุธได้จริงๆนะ
งั้นก็รอดูไปก่อน ถ้าจับได้เมื่อไหร่อ่ะ แกต้องเลิกเลยนะ
ใจเย็นๆก่อน บางทีอ่ะมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ฉันอยู่ข้างแกเสมอนะพลอย ป่ะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกัน แก้เซ็งดีกว่า
ว่าไงแก ฉันขับรถอยู่
แหม หยุดยาวแบบเนี้ยไปเที่ยวไหนกับไอซ์ล่ะ
เที่ยวอะไรอะแก ไอ้มีนัดคุยกับลูกค้า ฉันเลยขับตามอยู่เนี่ย
นี่แกยังไม่เลิกสงสัยอีกเหรอ
อืมเซนส์ฉันมันบอกว่าต้องมีอะไรแน่ๆ
อ่ะอ่ะอ่ะตามใจแกแล้วกัน ค่อยๆขับรถล่ะ
นี่มันอะไรอะไอ้ไหนบอกว่ามาส่งลูกค้าไง
พลอย ใจเย็นก่อนนะ
จับได้คาหนังคาเขาขนาดเนี้ย ยังให้ใจเย็นอีกเหรอ
ฉันว่าคุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ
โทษนะ ฉันคุยกับแฟนอยู่ คนอื่นไม่เกี่ยว
พลอย เขาเป็นลูกค้าไอ้นะ
ลูกค้าต้องมาส่งถึงบ้านเลยเหรอ
ก็ฉันเรียกรถมาส่ง ถ้าไม่ให้ส่งถึงบ้านแล้วให้ส่งที่ไหนอะคะ
ผมต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะครับพอดีผมไม่ได้บอกแฟนผมว่าผมทำอาชีพเสริม นี่พลอย
แล้วทำไมไอต้องปิดบังพลอยด้วยอ่ะ
ไอสารภาพเลยก็ได้ ไอกำลังจะเก็บเงินซื้อแหวนเพื่อไปขอพลอยแต่งงานอะ
ไอ ฉันขอโทษด้วยนะคะคุณ ฉันไม่รู้เรื่องนี้จริงๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เข้าใจกันได้ก็ดีแล้วฉันขอตัวก่อนนะคะ
อย่าลืมให้ห้าดาวผมด้วยนะครับ
ฉันเกือบจะโดนแฟนคุณตบอยู่แล้วยังจะมาขอห้าดาวอยู่เหรอคะ เราเล่นนะคะ ไว้เดี๋ยวกดให้นะคะยังไงก็ขอให้แต่งงานกันด้วย
ครั้งหน้าเรียกใช้บริการอีกได้นะครับ
ไอ้พลอยขอโทษนะ
ไม่เป็นไร ไอ้เป็นคนผิดเองแหละที่ไม่ยอมบอกพลอย
ต่อไปนี้มีอะไรก็ห้ามปิดบังกันนะ
อืม งั้นพลอยกลับไปรอที่บ้านก่อนนะ ไอ้ขอรับลูกค้าอีกสามสี่คนเดี๋ยวก็กลับแล้ว
สู้ๆนะคะ ฮัลโหลว่าไง
พลอย วันนี้ไอออกไปขับรถปะ
ใช่ ขยันมาก วันหยุดก็ไม่ได้หยุด
ปกติออกไปขับรถนี่เขานั่งกินข้าวกับลูกค้าได้ด้วยเหรอ
หมายความว่าไงอะปีใหม่
แกรีบมาที่ร้านอาหารด่วนเลยนะ เดี๋ยวฉันส่งโลให้
ไงจ๊ะสาวเรียกฉันมาเนี่ยก่อวีรกรรมอะไรไว้อีกล่ะ
เพื่อนรัก มีปัญหาทีไรก็มีแกนี่แหละที่คอยช่วย
ไม่ได้ช่วยอย่างเดียวนะจ๊ะ
อ่ะ อันนี้ค่าจ้าง เหยี่ยวข่าวที่คอยรายงานความเคลื่อนไหวของพลอย
ทำไมอ่ะ เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ
ส่วนอันนี้คือค่าแผนการที่ทำให้พลอยตายใจ ฮัลโหล แผนนี้โคตร work เลยว่ะ ถ้ารู้อะไรอีกอะโทรมาบอกนะ เออ จ่ายอยู่แล้ว
อืมปิมไอ้นกสองหัว
เรานี่ติปสำหรับไอเดียไรเดอร์ ไปแล้วเหรอคะ
อืม ทางสะดวกแล้ว
ดีนะเจ้าปิมโทรมาเช็คก่อนอ่ะไม่งั้นเกมแน่
ต้องขอบใจไอเดียไรเดอร์ของปิมเลยนะเนี่ย แบบนี้ต้องให้รางวัล
แล้วอีฟล่ะ
ให้มากกว่ารางวัลอีก ไป
พลอยแกจะโทรหามันทำไม
ฉันอยากรู้ว่ามันจะโกหกอะไรฉันอีก
ก็รับรับไปเถอะถ้าสงสัยอะไรขึ้นมาก็บอกว่านัดเจอปิมที่ร้านนี้ไง
ฮัลโหลพลอย
ฉันละงงกับความสัมพันธ์ของพวกแกสองคนนะ ทำไมแกไม่ให้ไอเลิกกับพลอยไปล่ะ เรื่องมันจะได้จบจบ
ไม่เอาหรอกเลิกกันขึ้นมาก็มาตามตื้อฉันดิ
ก็คือ จะคั่วเล่นๆหรอ
ฮัลโหลพลอย ฮัลโหล
ยังไงล่ะ ลงตัวหรือยัง ฉันจะได้กลับ
ยังไม่ได้คุยอะไรเลย โทรมาแล้วก็ไม่พูด
ไม่จำเป็นต้องพูดหรอก เพราะพลอยเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
พลอย
เออ ฉันกำลังจะโทรบอกแกอยู่พอดีเลยอะว่าไอ้มันมีกิ๊ก เนี่ยกิ๊กของมัน
นี่แกนี่มันเลี้ยงไม่เชื่อจริงๆเลยนะไอ้งูพิษ
ทำไมถึงทำดานแย่แบบนี้อ่ะชีวิตกะไม่มีอะไรดีเลยเหรอ สาวจ๊ะจิตใต้สำนึกอะมีได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องให้พ่อแม่สอน อุ๊ย หรือว่าสอนแล้วแต่ไม่มี ส่วนแก ไร้ค่าเกินกว่าจะพูดถึง
ปีใหม่
นี่อย่ามาพูดชื่อฉันนะอัปมงคลอิ้ว พลอยฉันสตันให้ละที่เหลือแกเพิ่ม damage ได้เลย
ไอ้ เราเลิกกันเถอะ
พอเพื่อนฉันไม่อยากลดตัวไปยุ่งกับพวกแกหรอกนะไอ้พวกฉันจี้ พลอ
ชั้นจีคืออะไรอ่ะ
โอ้ยก็พวกฉันต่ำไง
นี่แกด่าฉันเหรอแกสิต่ำเขาไม่ได้
เขาเรียกว่าเอาตัวรอดจ้า
หืม
ก็ดีไอจะได้คบกับอีแบบเปิดเผยสักที
พวกมันอยู่ไหน
อยู่ในร้านอ่ะ อีกสักแป๊บก็คงออกมาแล้วแหละ เคลียร์กันเองนะจ๊ะ
ไงบ้างข้าวอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
ไอพามากินอีกนะ
เอา
เฮ้ย ไปเดี๋ยวพาไปส่ง เฮ้ยทำอะไรอ่ะปล่อยนะเว้ย อะไรอ่ะ
พี่นาย
แกเป็นใครวะ
ก็เป็นผัวมันไง
เฮ้ย เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะเอ้า
ไปกลับบ้าน
มีร้านหนึ่งฉันเห็นแถวที่ทำงานเราเนี่ยเดี๋ยวไปกินกันน่าอร่อยมาก
พลอย ไอขอโทษเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จะกลับเหรอ
ใช่พลอยกลับมาหาไอ้เถอะนะ
ฉันจะให้กลับ
พลอย
แต่กลับไปทางเดิมที่มานะ
เพื่อนฉันบอกว่ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้นได้ยินหรือเปล่า
ตั้งแต่พลอยไม่มีไอซ์บ้านก็สูงขึ้นเยอะเลย
เพราะเอาตัวถ่วงอย่างแกออกไปไงล่ะ
แต่ไอ้รักพลอยนะ
เก็บปากเน่าๆของแกไว้เถอะ
นี่แหละนี่แหละสิ่งที่ฉันรอ
ไปกันเถอะปีใหม่
พลอย พลอย
นี่พวกแกทำบ้าเลยเนี่ย
ใส่หัวไปจากบ้านฉัน ตอนมามาแค่ไหนอะตอนกลับก็เอากลับไปแค่นั้นแหละ
โถพี่นายแล้วฉันจะหอบไปยังไงหมดล่ะ อย่างน้อยให้กระเป๋าแบรนด์เนมฉันสักใบสิ
แบรนด์เนมเหรอ ได้ เฮ้ย แบรนด์เนมพอไหม ฉันให้ลูกน้องไปซื้อมาจากในห้างเลยนะ แล้วก็รีบใส่หัวไปได้แหละ
พี่นาย
อ้าว ได้ข่าวว่าเอาข้อมูลภายในบริษัทไปขายเหรอ ถึงโดนไล่ออกอ่ะ โถที่แบบนี้ทำมาเป็นหน้าบาง ที่ตอนขายเพื่อนอ่ะ ไม่อายบ้างเหรอ
ฉัน ฉันขอ
ฉันอโหสิให้ ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเจอกันอีก
เป็นไง เพื่อนฉันเวอร์ชันอัปเกรด ไปกันเถอะพลอย ไปฉลองที่แกได้เลื่อนตำแหน่งกันดีกว่า